ขอบคุณครับ
เพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมใช่ไหมคะความรู้สึกนะคะรู้สึกไงบ้าง
ครับผม โอ้ก็จริงๆมันเป็นเกียรติมาก แล้วก็จริงๆเรารู้ว่าแบบว่ารางวัลนี้มันแบบโอ้โหมันเกินแบบ definition ของความแบบว่าเป็นเกียรติไปมากๆแล้วอะไรเงี้ยก็จริงๆขอบคุณ ทีมงานทุกคนแหละ GDH ขอบคุณ นักแสดงทุกคนตัวละครทุกคนที่มาอยู่ในเรื่องราวทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมา
ก่อนมาเราความมั่นใจเรามีมากน้อยแค่ไหนว่าเฮ้ยรางวัลเนี้ยของเรา
ไม่มีเลยเมื่อกี้ก็ขึ้นไปพูดแล้วก็แบบ speech ไม่มีในหัวเลย ต้องแบบอะไรจะพูดอะไรดีอะไรเงี้ยก็ จริงๆผมว่า มันแบบทุกคนที่อยู่ใน list นะคือแบบ ทุกคน deserve มากอะไรเงี้ยการได้อยู่ตรงนั้นก็เป็นเกียรติแล้วได้รางวัลยิ่งเป็นเกียรติมากไปขึ้นไปอีก
วินาทีที่ได้ยินชื่อเราตอนนั้นเป็นไงคะ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นนะเออใจเต้นแรงแล้วก็โอ้แบบไม่คิดว่าเพลงเพลงหนึ่งมันจะแบบพาเราไปได้ไกล
หูวิ้งวิ้งเลยไหมใจเต้นแรงเลย เราคิดว่าอะไรที่นำทางให้เราได้รางวัลนี้คะ
ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของตัวละครแหละ ที่มัน drive เราที่มันแบบเล่าเรื่องของมันออกมาได้แบบถึงแล้วทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้ก็จะวนกลับไปเรื่องของที่มาหนาวตลอด
รางวัลนี้มีความสำคัญหรือมีกำลังเป็นกำลังใจให้เจฟยังไงบ้าง
อะไรนะ
รางวัลนี้เป็นกำลังใจหรือว่ามีความสำคัญกับตัวเรายังไงบ้าง
ครับผม ผมว่ามันก็เป็นเหมือนกำลังใจให้ผมแล้วก็แฟนๆคลับด้วยแหละ ที่เราจริงๆเราก็โอ้เราทำเพลงมาหลายปี แล้วก็การที่ครั้งแรกที่เราได้ทำเพลงประกอบภาพยนตร์น่ะอันนี้เป็นเพลงแรกที่เราทำเพลงประกอบภาพยนตร์แล้วมันมาถึงจุดนี้ได้มันเกินความคาดหมายมาก
ทำครั้งแรกก็คือได้รางวัลเลย มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะกับความเป็นศิลปินของเรา
โอ้ยิ่งใหญ่มาก มันยิ่งใหญ่ในฐานะนักแสดงด้วยนะ เพราะว่าอย่างทองคำเองอะไรเงี้ย เราได้รู้จักกับเขาเขาคงจะภูมิใจแล้วแม่สีดา ที่เขาก็อยู่ในเรื่องราวเรื่องนี้พวกนี้เหมือนกันก็คงจะภูมิใจมาก
เพราะอย่างวิมานหนาม ก็ได้ไปหลายรางวัลเหมือนกันเลย
ๆใช่วิมานหนามก็ได้ไปหลายรางวัลหลายภาคส่วนทีมงาน
ห้า ห้ารางวัลได้ไหมคะ
น่าจะได้
สำหรับสุพรรณหงส์
น่าจะได้
อีกรางวัลนึงก็คือของแม่สีดา
ใช่
เรารู้สึกไงบ้างเอาพูดความเป็นแฟนแม่
จริงๆผมแอบรู้อยู่แล้วนะว่าแม่สีดาต้องได้แน่เลยอะไรเงี้ยเออเพราะว่าโอ้คุณแม่แบบเล่นดีมากจำได้ว่ามีซีนหนึ่งในเรื่องที่ผมไม่จำเป็นต้องร้องไห้อะแต่แม่ส่งมาแบบมันจริงมากอะจนเราร้องไห้ออกมาเลยอะไรเงี้ยเราพูดรู้สึกว่าโอ้แม่ต้องได้แน่ๆแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่แม่ได้รางวัลแม่จะดีใจมากๆแบบดีใจโคตรๆเลยอะไรเงี้ยแต่วันนี้ไม่ได้เห็นแม่ดีใจก็เลยแบบ คิดว่าแม่คงยิ้มอยู่แหละเออที่ได้รางวัลนี้แล้วก็โหสุพรรณหงส์อะอยากให้แม่ได้รับตอนที่แม่ยังอยู่
อยากบอกอะไรกับแม่ไหมคะตอนนี้ทีมงานทุกคนอยู่ตรงนี้ในนี้แม่ก็ได้รับด้วย
ผมว่า
สำเร็จไปด้วยกัน
แบบ แม่ทำได้แล้วอ่ะเออนี่มันคือ การตอบแทนในการทำงานแม่ตลอดระยะเวลาที่แบบ lifetime นี่คือ lifetime achievement ของแม่จริง
อ่ะอยากให้เป็นตัวแทนเนาะวิมานหนามขอบคุณ
ครับ
ทุกอย่าง
ครับผมก็จริงๆเรื่องนี้เราเริ่มต้นมาอย่าง
แทนหนัง รางวัล
ยากลำบากในเชิงการถ่ายทำ
อ่า
ครับผมเพราะว่ามันแบบเราต้องสู้กับทั้งเรื่องภูมิอากาศความร้อนอุณหภูมิที่ตอนเช้าโคตรร้อนตอนเย็นโคตรหนาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอย่างพี่ตั้งก็มีซีนหนึ่งแบบแทบจะเป็นลมเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอากาศหนาวมากแล้วมันแบบใส่เสื้อเปียกตลอดอะไรเงี้ยพี่บอสที่แบบทุ่มเทในทุกๆซีนอะไรเงี้ยนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนก็แบบตั้งใจมาก ก็ขอบคุณจริงๆที่รักเรื่องนี้และภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามแล้วก็ขอบคุณที่รักเพลงที่ชื่อว่าเหมือนวิบากครับผม
ติดใจไหมคะอยากเล่นอีกไหมหนัง
อยากเล่นนะแต่ว่าก็ต้องดูคิวดีๆ <laughs> ใช่เพราะว่าแบบเราก็อยากจะเลือกเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเราชอบที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ทำได้ดี
ตอนนี้มีติดต่อมาบ้างหรือยังเราก็เนื้อหอมอยู่นะพอเรื่องแรกก็ประสบความสำเร็จเลย
มีแต่ว่า มีแต่ว่ายังรู้สึกยังไม่ มันยังมีบทที่เรารู้สึกว่ายังอาจจะทำไม่ได้ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยยังหาบทนั้นอยู่อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ตอบรับไปใช่
แต่ก็ยังเปิดรับใช่ไหมแบบว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
สามารถติดต่อมาให้เราพิจารณาได้
จริงๆผมพิจารณาจากบทซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยว่าบทเป็นยังไงก็แบบตามนั้นเลย
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถาม จะได้โชว์ในวัน final ของ Miss Universe
ใช่
ปลายปีนี้
จริงๆจะไปเดินนะไม่ใช่โชว์หรอก
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไปเดินร้องเพลงใช่
อ่า
คือผมจะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเดินไปพร้อมๆกัน
อ่า
จุ้ย คือไม่รู้คือผมยังไม่รู้เพราะว่าจริงๆอ่ะก็ดู
อ่า
MU มาบ้างแล้วก็แบบเห็นแบบศิลปินหลายๆคนอย่างที่ได้มีโอกาสได้โชว์อะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้โชว์แต่ว่าก็เดี๋ยวเราทำการบ้านกับโชว์ใดก่อนว่าโชว์แต่ละโชว์เพลงแต่ละเพลงแต่ว่า arrange ใหม่แน่นอนน่าจะเป็นโชว์ที่แบบผมว่าแบบเราตั้งใจมากๆแล้วก็อยากให้มีความเป็นไทยด้วย
ในรอบ final ตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าแบบการที่จะถูกเลือกอะมันยากมากในเวทีระดับโลกแบบเนี้ย
โอ้มัน beyond อ่ะคือ Miss Universe นี่คือแบบทุกคนมัน global มากๆอ่ะตัวของ Miss Universe อะไรเงี้ยแล้วก็การที่ได้โชว์ใน stage สุดท้าย ก่อนที่เขาจะประกาศมันก็โอ้ยมันเจ๋งมาก
ได้ถามไหมตอนที่เขาติดต่อไปว่าแบบเอ้ยเขาเลือกเจฟนะว่าเออทำไมเป็นเจฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ถามแต่ตกลงไปก่อน <laughs> ก็รู้สึกว่าแบบครั้งหนึ่งอ่ะได้มีโอกาสศิลปินคนหนึ่งได้มีโอกาสเล่นที่
เอาตรงไปก่อน
Miss Universe ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอ้เป็นแบบเป็นเกียรติเป็นเกียรติ
เรื่องความยากความหินมันก็มีเหมือนกันค่ะมันต้องเตรียมตัวยัง
แล้ว ความกดดันอะไรแบบเนี้ยเออเราเตรียมตัวยังไงบ้าง
ผมว่าความกดดันมันคือการที่เราทำโชว์ยังไงให้มันใหม่ เพราะว่าเพลงเราเองอ่ะเราเล่นมาหลายรอบแล้ว ฉะนั้นการเลือกเพลงมาแล้ว arrange มันให้ใหม่ แล้วเสริมความเป็นไทย ตอนนี้เราเหมือนเป็นแบบตัวแทนประเทศไทยอ่ะที่แบบเหมือนไปแข่งกีฬาทีมชาติอย่างเงี้ยเราทำยังไงให้ดึงความเป็นไทยออกมาผสมกับโชว์เราให้ได้
แล้วปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพด้วย หลาย ๆ อย่างคือโดนจับจ้องแน่นอน
ครับ
แฟนคลับไปเยอะแน่
แม่
ไม่รู้ว่าเขาจับจ้องอะไรแต่ว่าเราจะทำโชว์เราให้ดีที่สุด
เขาให้โจทย์อะไรมาบ้างหรือยังคะว่าแบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับโชว์ใดแบบมาก แต่ว่า plan ในหัวคร่าวๆ คืออยากให้เพลงมันมีความเป็น Miss Universe เนาะและมีความเป็น global แต่ในความเป็น global นั้นนะอยากจะใส่รายละเอียดความไทย เพราะว่าครั้งนี้ไทยเป็นเจ้าภาพ แล้วเราก็เป็นศิลปินไทยก็อยากจะโชว์ความนั้นออกมา
ความไทย
เพลงจะเป็นเพลงไทยหรือว่าเพลง
เออสากล
สากล
ผมว่าจริงๆ เพลงผมมีเพลงสากลนะ แล้วก็มีเพลงไทยด้วยอาจจะต้องดูว่าเป็นเพลงไหน เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้สรุปเพลงครับ
กี่เพลงครับพี่เจฟตอนที่บอก
ประมาณ 35 เพลงครับผม
35เพลงโอเค
ว้าว
ได้เลยได้เลยเจฟรอดู
คอนเสิร์ตใหญ่เลย
ใหญ
เลย
่
ได้เลย
อุ้ยตายแล้วโวยวายมากเลย
เดินไปห้องปู่เลย
ก็อาจจะแบบ ผมยังบอกไม่ได้ดีกว่า
อ่า
ไปถามพี่บอสดีกว่า ครับผม
อีกไม่กี่เดือนเดือนพฤศจิกาเรามีเวลาเตรียมตัวเคลียร์คิวเคลียร์งานให้เลยเลยไหม
ก็จริงๆเรา เคลียร์งานอาจจะไม่ได้เพราะว่าแต่ว่าเราพยายามยัดตารางในการซ้อมและทำให้โชว์ดีที่สุดดีกว่า
เจฟเคยขึ้นเวทีของนางสาวไทยเอ้ยของนางงามบ้างหรือยัง
นางงามนางงาม
เออเวลาแบบโชว์แบบกับนางงามอะไรแบบเนี้ย
ไม่เคยประกวดเองด้วย
อ๋อไม่ประกวดด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่า process เขาเป็นยังไง ก็
ถ้าประกวดเอง
ประกวดเองก็อาจจะไม่ใช่ ก็ไม่เคยประกวดแต่ว่าเคยเห็นมาบ่อย
อ่า
เคยเห็น vibe จริงๆเราเคยร้องเพลงครั้งหนึ่งที่เป็นแบบ vibe นี้แต่ว่าอันนี้มันแบบมัน massive มันใหญ่จริงๆแล้วก็ทุกคนหลายคนแบบจับจ้องมาที่แบบการประกวดครั้งนี้เพราะมันรอบสุดท้ายแล้วด้วย
130ประเทศจะได้ดู
ใช่
มันแตกต่างจากโชว์ปกติไหมคะคอนเสิร์ตปกติเรามองแบบไหนเรามองคิดว่ามันแตกต่าง
ผมว่ามันมีตัวผมแหละแต่ว่ามันต้องมีความเป็น Miss Universe ด้วยมันต้องมีความอะไรที่ global แต่ในความเป็น global เราต้องมีเอกลักษณ์ความเป็นแบบไทยให้คนได้รู้จักมากขึ้นว่า มันแบบ sound ของไทยมันเป็นแบบนี้อะไร
อยากจะบอกให้แฟนนางงามทั่วโลกหรือว่าพี่กระเทยที่ติดตามมาค่ะต้องรอชมยังไงบ้างครับพี่เจฟ
ลาตินต้องแตกแน่
ฝากพี่ๆกระเทยด้วย ฝากพี่กระเทยผมก็เป็นแบบพี่กระเทยเลี้ยงมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโจทย์คราวนี้คือทำยังไงก็ได้ให้มันออกมา
ให้พี่กระเทย
ให้พี่กระเทยถูกใจ เฮ้ย ก็หวังว่าทุกคนที่เป็นแฟนๆนางงามจะโอเคแล้วก็ชื่นชอบในโชว์ก็ผมก็ตื่นเต้นกับมันแล้วก็จะนำมันออกมาให้ดีที่สุด
แหมโอเคขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ insert หน่อยนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปอินเสิร์ตก่อนนะคะเจ หมุนเลยค่ะ เจหมุนเลยนะ ค่อยๆเลยแบบ automatic เลย